สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้องครับมื้อนี้ ที่พาพี่น้องมาเบิ่ง ไม้มงคลที่อยู่ในป่า ไม้มงคล ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติพี่น้อง เป็นพลูด่าง พลูช้างด่าง นี่ กำลังเกิดพี่น้อง เอ่อ พืชตระกูลเถามูนี่นะพี่น้องตกแรงมากอะ เล่าก็สิ เล่าก็สิไหว หรือหรือไม่ก็ เถาต่างๆก็สิยุบใบก็สิร่วง พอเข้าสู่ฤดูฝนใหม่นี่มื้อนี้ เอ่อว่าง สองสาม มื้อที่แล้วนี่พี่น้องฝนตก ตกมาสามสุดแล้วล่ะ ดินก็ซุ่ม ไอหัวที่อยู่ใต้ดินหรือเถาที่อยู่ใต้ดินนั้น ก็สิงอกขึ้นมาใหม่ งอกขึ้นมาใหม่ก็เป็น พลูด่างคือเก่าพี่น้อง นี่คือด่างธรรมชาติที่บ่ได้แต่งแต้มสีสันต่างๆ อยู่เขตนี้อยู่ไกลๆบ่อาณาบริเวณไกลๆกันนี่ที่มีอยู่สองชนิด ก็คือ พลูช้างใบเงิน กับพลูช้างด่างลักษณะสองพืชสองตระกูลนี่ ที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะพี่น้องกันพลูช้างใบเงินเล่าที่ออกเหลี่ยมๆยามคืน เลี้ยวไปมันสิเป็นพายเงินนะ อันนี้เป็นพลูช้าง ใบด่าง ด่างธรรมชาติ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วนี่เป็นที่เกี่ยวกาวกันอยู่พี่น้องราคาครับพอฟังอยู่ ลื่นไหลอยู่สำหรับผู้ที่หาเพื่อจำหน่ายท่านมา กะโป๋ Channel มีแต่อนุรักษ์พี่น้องเกิดอยู่ที่เจ้าของ ก็ ตักทั้งเงาทั้งดินใส่กระถางไว้มีอยู่สองสามก่อเพื่อสิได้เบิ่งพี่น้องเฮ็ดหางให้ เฮ็ดหางเฮ็ด หมองให้เล่าเท้าเครือขึ้น เป็นพืชที่บ่เป็นกาฝากแต่ว่ามี รากดูดอาหารอยู่ใต้ดินอยู่ดินแล้วก็เท้าเครือขึ้นเทิงต้นไม้หรือห่างที่เฮาแต่งไว้ จัดว่าเป็น ไม้มงคลเรียกทรัพย์ ไม้มงคลเรียกทรัพย์แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศนำเป็นไม้ประดับนำพี่น้องเป็นไม้จากธรรมชาติ ซึ่ง บางหม่องก็หลายคักละ บางหม่องก็บ่มีเนาะ คันพี่น้องหม่องใดมีก็อนุรักษ์กันไว้ นะครับ เพราะว่ามันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เฮาก็อนุรักษ์ไว้ต่อยกันนะครับ ขยายพันธุ์โดยการ ช่ำกระติดพี่น้อง คันเรามีเถาเราก็ ตัดเถาลงมาช่ำกระเงาะกระงอกคือกันกระแตกหักคือกัน พอเป็นไม้มันนี่ช่ำง่าย แล้วก็ถ้าเราขึ้นสูงเราก็จะมีฝัก ขึ้นกับเครื่องงูเขียวล่ะ ฝักก็จะร่วงลงพื้นแล้วก็จะเกิดไม้อยู่พื้น เหมาะสำหรับปลูกประดับพี่น้องปลูกตามนาร้านค้าร้านขายเพราะว่าเราเป็นไม้เรียกทรัพย์ เชื่อว่าเป็นไม้เรียกทรัพย์นะครับเป็นไม้มงคลนามมงคล พลูช้างด่าง จากธรรมชาติอาจจะบ่ด่างฉูดฉาดคือจังเข้าสื่อตามห้างตาม สถานที่ที่เขาขายไม้ด่างพี่น้องอาจจะบ่ด่างฉูดฉาดแบบนั้น แต่ว่าก็ด่างพ่อพี่น้องได้เห็นว่านี่คือไม้จากธรรมชาติ มีอยู่สามสี่ต้นพี่น้องนี่ต้นหนึ่งที่พาพี่น้องไปเบิ่งอีกต้นใกล้ๆกัน นี่ตัวหนึ่ง นี่ก็พันธุ์เดียวกัน นี่ก็กอหนึ่งพี่น้อง ด่างจากธรรมชาติ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งด้วยขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องเขามาเบิ่งใหม่ที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อเพื่อ สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไป ครับผมคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องกันแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง